ครับผม <coughs> เอากราบสวัสดีพี่น้อง FC ของพ่อเสริฐ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 17 มกราปี 67 วิ่งเด่น 5 รอง 3 กัน 9 วิ่งเด่น 5 รอง 3 กัน 9 วิ่งรูด 5 กับ 1 วิ่งรูด 5 กับ 1 ชุด 3 ตัว เป็นหยังพ่อเสริฐจังจับชุด 3 ตัวให้หลาย พ่อเสริฐมีความเชื่อมั่นว่ามื้ออื่น รัฐไอ้ลาวพัฒนามีโอกาสแตก 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นตัวหรือว่าจะเป็นตัวตรงมีโอกาสแตก 3 ตัว 421 539 541 639 921 521 711 425 533 511 159 411 อันนี้ตัวแถมด้วยพี่น้องนะ แถม เลข คุณปู่ทองมาเป็นให้เป็นรัฐบาลไทย แต่ว่าพ่อเสริฐก็จะลงลาวไปนำเพิ่นให้เป็นรัฐบาลไทย เพราะว่าพ่อเสริฐจะลงลาวไปนำ ชุดหน่วย 10 หน่วย หลุดยาก วินได้ หมู่บ้านนี่ก็เข้า 3 ตัวได้อพี่น้องนะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ชุดหลักหน่วยบวกวิน หลักหน่วยบวกวินได้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วย 1 9 5 6 นี่คือหลักหน่วย แต่ว่า 2 กับ 3 เอามาวินได้เด้อพี่น้องเด้ออาที่เขียนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้พ่อเสือก็ให้ 0 4 6 8 5 กับ 2 มาวินได้เข้า 3 ตัวเข้าทั้ง 2 ตัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็แบบเดียวกับเมื่อวานเลยพี่น้อง 1 5 9 6 วินด้วย 2 กับ 3 ชุดจับคู่ล่าง 5 9 6 9 7 9 2 5 3 5 4 5 3 6 4 6 5 6สำหรับแนวทางลาวพัฒนา จับคู่บน 5 1 1 1 2 1 3 1 4 1 3 9 4 9 5 9 3 3 4 7นะสำหรับจุดแนวทางของลาวพัฒนามืออื่นน่าจะไปแนวทางแบบนี้ ถ้าถามว่าพ่อเสริฐมักจุดใดพ่อเสริฐมักลงท้ายด้วย1ก็ลงท้ายด้วย1แล้วก็ลงท้ายด้วย 9เด้อพี่น้องเด้อ ลงท้ายด้วย1ด้วยท้ายด้วย9แล้วก็ลงท้ายด้วย5หลักหน่วยมี159เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เอาให้ FC ส่งมันสำหรับแนวทางลาวพัฒนา รัฐบาลไทยพอเสือก็จะลงไปน้ำกันนี่แหละให้ FC ร่ำรวยร่ำรวย รัฐบาลไทยไปยังไงลาวตามต่อได้อพี่น้องเด้อเอาให้ร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ